สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดภูเก็ตค่ะนะคะ กับงานประเพณีพ้อต่อประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะนะคะ กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปีนะคะ ในการสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามค่ะนะคะสำหรับปีนี้ทางเทศบาลนครภูเก็ตนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นค่ะ ที่ศาลเจ้าองค์พ้อต่อนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็กิจกรรมในงานของเรา เราก็จะมีกิจกรรมหลากหลายกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อสักครู่ค่ะผ่านไปนะคะ กับพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ โดยท่านพ่อเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านไปชมกันนะคะว่าประเพณีพ้อต่อจังหวัดภูเก็ตเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็สัญลักษณ์นะคะในการสักการะองค์พ้อต่อคืออะไรไปชมกันเลยค่ะ ประเพณีงานพ้อต่อค่ะ เป็นการสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดภูเก็ตนะคะสำหรับงานประเพณีพ้อต่อหรือว่าศาสตร์จีนนั่นเองค่ะนะคะ เพื่อร่วมสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามของชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะนะคะ อยู่ที่บางเหนียวนั่นเองค่ะนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีแห่งความกตัญญูที่ได้ถือปฏิบัติสืบทอดต่อกันมานะคะ ตามคติความเชื่อ แล้วก็รวมถึง ชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะนะคะ นับว่าเป็นเวลาหลายชั่วอายุคนนะคะสำหรับงานประเพณีที่เราได้มีการสืบสานกันมานะคะ นับถึงปีนี้เนี่ยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปีแล้วค่ะนะคะ กิจกรรมต่างๆมีมากมายกันเลยทีเดียวค่ะนะคะ ส่วนด้านหน้าท่านจะเห็นว่ามีเต่าตัวใหญ่ๆนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งใน การไหว้นะคะสำหรับในส่วนของการไหว้สักการะ งานประเพณีพ้อต่อค่ะ ถือว่ากำเนิดนะคะ หลายพื้นที่กันเลยทีเดียวค่ะพ้อต่อเนี่ยเขาบอกว่าที่ประเทศอินเดียนะคะ ก็มีรากวัฒนธรรมนะคะ เริ่มต้นจากความเชื่อเรื่องของภพภูมินะคะ แล้วก็การอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเปรตชนนะคะ ในพิธีศาสตร์หรือว่าศาสตร์นั่นเองค่ะ ของพราหมณ์แล้วก็พุทธศาสนานะคะ ส่วนจังหวัดภูเก็ตเราเองค่ะ งานพ้อต่อภูเก็ตก็คือพิธีกรรมชาวภูเก็ตนะคะ ที่ยังคงยึดถือกันในช่วงของเดือนเจ็ดตามปฏิทินจีนค่ะ ซึ่งจะตรงกับช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ แล้วก็ปีนี้ตรงกับวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของของไหว้นะคะ หรือว่าสักการะค่ะ นั่นก็คือเจ้าเต่านี้เองค่ะนะคะ เป็นขนมเต่านะคะ ตัวสีแดงค่ะนะคะ หลายท่านเนี่ยอาจจะเคยเห็นผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ หรือว่าข้อมูลทางเว็บไซต์จังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็จะเป็นขนมเต่าสีแดงที่ทำจากข้าวเหนียวหรืออาจจะเป็นแป้งนะคะ แล้วก็จะมีหมี่หมักน้ำเชื่อม ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ กับงานประเพณีพ้อต่อ โดยทุกคนที่มีการจัดพิธีกรรมนะคะ หรือว่าอัญเชิญองค์พ้อต่อก้งนะคะ เป็นประธานในพิธีเสมอค่ะ นี่ก็จะมีพี่น้องชาวประชาชนชาวภูเก็ตนะคะ มาไหว้กันเพื่อขอพรนะคะ ขอสิ่งที่ตนเองอ่าอยากจะต้องการได้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการงานความมั่งมีอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ถ้าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะมาไหว้นะคะสักการะตัวที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการจัด นี่ค่ะจากโรงเรียนเทศบาลเมืองภูเก็ตนะคะ ก็สวยงามกันไปค่ะ สำหรับท่านที่มากันค่ะก็จะสงสัยแล้วก็ถามว่าว่าเราจะมีวิธีการไหว้อย่างไรขั้นตอนอย่างไรนะคะไหว้ตรงไหนก่อนนะคะอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะนะคะเพราะว่าในส่วนของทางคณะกรรมการนะคะที่เขาอยู่ในที่ศาลเจ้านะคะเขาจะแนะนำอย่างดีค่ะนะคะแล้วก็โต๊ะของการสักการะค่ะนะคะก็จะมีโต๊ะหนึ่งโต๊ะสองนะคะจะมีหมายเลข อ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านไม่หลงแน่นอนค่ะ ค่ะด้านในนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปไหว้ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นพิธีทางศาลเจ้านะคะที่ได้จัดขึ้นนะคะก็จะมีการเซ่นไหว้นะคะด้วยอาหารคาวหวานต่างๆนะคะ นี่เหล้าสิงห์นะคะเครื่องดื่มเป็ดไก่เครื่องในนะคะแล้วก็สิ่งต่างๆตามความเชื่อนั่นเองค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นพ่อตกก้องนั่นเองค่ะนะคะตอนนี้เนี่ยภาคประชาชนนะคะทุกคนที่มาสักการะนะคะก็จะมาโต๊ะนี้นะคะเป็นโต๊ะที่สองนั่นเองค่ะ ด้านในก็จะเป็นโต๊ะที่สองนะคะก็จะมีเจ้าที่นะคะคอยพาไปแนะนำค่ะนะคะว่าวิธีการสักการะหรือว่าวิธีการไหว้เป็นอย่างไรค่ะฉะนั้นแล้วท่านที่มาไม่ต้องกังวลใจนะคะ ส่วนขนมเต่านะคะไม่ต้องหาจากที่ไหนไกลค่ะนะคะข้างๆด้านศาลเจ้าเนี่ยมีบริการให้ค่ะเต่าเล็กเต่าใหญ่นะคะขนมเต่าจะทำจากแป้งนะคะหรือว่าทำจากข้าวเหนียวก็มีค่ะ นี่ค่ะก็จะมีหลากหลายราคานะคะเริ่มต้นจากห้าสิบบาทนั่นเองค่ะ จะเป็นรุ่งเรืองมั่งมีวาสนาดวงดีมีทองนะคะสมหวังมีหมดเลยสุขภาพดีโชคดีค่ะวาสนาดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
เสิร์ฟนะฮะสบายๆสไตล์ของสิงคโปร์ต้องโต๊ะภูใดนะครับ
ก่อนได้ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะจุดเช็คอินต่างๆค่ะท่านที่มากันก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปกับจุดเช็คอินได้เลย วันนี้มีคณะลิเกนะคะ
ขอก้มกราบการ พนม โก
ก็อย่าลืมแล้วกันนะคะ สิบหกถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะคะมาเที่ยวงานประเพณีพ้อต่อประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันได้เลยค่ะฝากเพจฝาก YouTube ด้วยนะคะฝากไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะกับสุกัญญา channel แล้วก็เพจของข่าวทันดิวจังหวัดภูเก็ตค่ะแล้วก็คุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตยวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ